เขียวชมพูดูเด่นเป็นสง่า ต้นไทรยืนทอดกายาคู่คุณ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่โรงเรียนชุมชนวัดไทรน้อยครับสำหรับปีการศึกษา 2563 นี้ครับทางโรงเรียนของเราจะเปิดรับสมัครนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในวันที่ 3 ถึง 12 พฤษภาคมนี้ครับในปีนี้เราจะรับสมัครนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ผ่านทางระบบออนไลน์ครับโดยผ่าน Google Form ของเรา ขั้นตอนการรับสมัครนะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยสำหรับในปีนี้เพียงท่านมีโทรศัพท์มือถือ หรือสมาร์ทโฟนก็สามารถที่จะสมัครง่ายๆอยู่ที่บ้านได้นั่นเองครับสำหรับขั้นตอนและวิธีการรับสมัครจะเป็นอย่างไรเราไปรับชมพร้อมๆกันครับ สำหรับขั้นตอนการรับสมัครนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับของโรงเรียนชุมชนวัดไทรน้อย ขั้นตอนแรกนะครับเราเข้ามาที่แฟนเพจของโรงเรียนชุมชนวัดไทรน้อยนะครับแล้วเราก็เลื่อนหน้าฟีดมานะครับ ทางโรงเรียนชุมชนวัดไทรน้อยนะครับเราได้ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรับสมัครนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ครับเข้ามาแล้วเราจะเจอข้อมูลนักเรียนนะครับหน้าแบบของ Google Form ในลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองทำการกรอกตัวอย่างให้ดูนะครับเลือกเป็นเด็กชายนะครับต่อมานะครับก็กรอกชื่อนามสกุลนักเรียนเช่นนะครับ รักเรียนเรียนดีอันนี้เว้นวรรคตรงกลางนิดนึงนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็มากรอกเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับอันนี้เราก็กรอกลงไปนะครับ13 หลักเป็นเลขประจำตัวประชาชนของนักเรียนนั่นเองครับเมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมากรอกวันเดือนปีเกิดของนักเรียนนะครับตัวอย่างเช่นวันที่ 20 มกราคมนะครับพ.ศ. 2543 นะครับต่อมาเราก็มากรอกชื่อสถานศึกษาเดิมที่จบของนักเรียนนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เช่นนะครับจบจากโรงเรียนชุมชนวัดไทรน้อยแต่ว่าถ้าเป็นโรงเรียนอื่นนะครับเราก็กรอกโรงเรียนที่นักเรียนจบป.6 มานั่นเองครับกรอกเกรดเฉลี่ยของนักเรียนนะครับเกรดเฉลี่ยของนักเรียนตอนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่อันนี้ตัวอย่างเช่น 3.46 นะครับเสร็จแล้วเราก็มากรอกที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของนักเรียนตัวอย่างเช่นนะครับบ้านเลขที่ 11 นะครับหมู่ที่ 3 นะครับตำบลไทรน้อยนะครับอำเภอ ไทรน้อย ครับจังหวัด นนทบุรีนะครับเมื่อเรากรอกเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมกรอก รหัสไปรษณีย์ด้วยนะครับ11150นะครับต่อมานะครับที่อยู่ปัจจุบันของนักเรียนถ้าที่อยู่ปัจจุบันของนักเรียนไม่ตรงกับทะเบียนบ้านนะครับก็ต้องกรอก ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้นะครับแต่ว่าถ้าตรงตามทะเบียนบ้านนะครับแล้วสามารถติดต่อได้ก็กรอกในลักษณะเดียวกันแบบนี้ได้เลยนะครับเมื่อเรากรอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดปุ่มถัดไป นะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับจะขึ้นหน้าข้อมูลแบบนี้นะครับเป็นข้อมูลของผู้ปกครองนักเรียนนะครับอันนี้เราก็กรอกข้อมูลผู้ปกครองนักเรียนลงไปตัวอย่างเช่นนะครับนาย นะครับ ชื่อผู้ปกครองนักเรียนนะครับ ตัวอย่างเช่น นาย สัญชัย นะครับ อันนี้ชื่อผู้ปกครองนะครับนามสกุลรักเรียนนะครับ เมื่อกรอกชื่อนามสกุลเสร็จแล้วนะครับ ก็มากรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ปกครองนะครับ 13 หลักเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อกรอกบัตรประจำตัวประชาชนเสร็จแล้วนะครับ สิ่งสำคัญเลยที่ลืมไม่ได้เลยก็คือเบอร์โทรศัพท์นั่นเองครับ ตัวอย่างเช่น 0844444444 นะครับ ต่อไปนะครับข้าพเจ้าขอรับรองข้อมูลว่าเป็นความจริงทุกประการ ก็กดรับรองความเป็นจริงครับ กดส่ง เรียบร้อยครับ ข้อมูลนักเรียนนะครับ ก็จะถูกส่งมาที่ทางโรงเรียนนะครับ นั่นเป็นว่านักเรียนก็ได้สมัคร ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เป็นที่เรียบร้อยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการรับสมัครผ่านทางออนไลน์ของเราของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ของโรงเรียนชุมชนวัดไทรน้อยครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยใช่ไหมครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีปัญหา ไม่สามารถสมัครทางออนไลน์ได้นะครับเราก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ของเราได้ทาง 2 ช่องทางนะครับ ช่องทางที่ 1 ก็สามารถติดต่อทางแอดมินเพจโรงเรียนชุมชนวัดไทรน้อยของเรานะครับ ช่องทางที่ 2 สามารถติดต่อคุณครูรัชนีเต็มแก้วครับหัวหน้างานฝ่ายรับสมัครนักเรียนของเรานะครับ เบอร์ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้ครับโรงเรียนชุมชนวัดไทรน้อยของเรานะครับก็จะประกาศรายชื่อนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ผ่านทางแฟนเพจ Facebook โรงเรียนชุมชนวัดไทรน้อยของเรานะครับและเราจะทำการสอบวัดความรู้ของนักเรียนกันในวันที่ 15 มิถุนายน 2563 พร้อมกับการมอบตัวไปในวันเดียวกันเลยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจากโรงเรียนชุมชนวัดไทรน้อยครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โรคไวรัสโควิด -19 เราจะป้องกันอันตรายจากโรคไวรัสนี้ร่วมด้วยช่วยกัน อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติและเราเจอกันครับ ในวันเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 นี้ แล้วเจอกันครับ